หลังจากที่เราได้ตั้งค่าไซต์ให้กับตัว Dreamweaver เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำก็คือการสร้างการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ MySQL ที่เราได้ได้สร้างเอาไว้นะครับ ฐานข้อมูลชื่อว่า student นะครับ เชื่อมต่อกับตัวเว็บไซต์ผ่านทาง Dreamweaver นะครับ เราเรียกว่าการสร้างการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ วิธีการก็คือให้เราเปิดตัว Dreamweaver ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามีไซต์แล้วใช่ไหมฮะ เรามีไซต์ นี่คือนี่คือตำแหน่งไซต์นะครับ ตำแหน่งไซต์ก็คือตำแหน่งที่ตั้งของเว็บไซต์ของระบบของเรานะครับ นั่นก็คือที่ XAMPP htdocs แล้วก็ myweb นะฮะที่ XAMPP เข้าไปใน htdocs แล้วก็เข้าไปใน myweb ตรงนี้คือไซต์นะครับ <coughs> การจะสร้างการเชื่อมต่อนะครับ เราจะต้องเปิด เปิดเขาเรียกว่าเมนูการทำงานก็คือตรง Database ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันการทำงานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง ตรงนี้นะครับ Database ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับ ให้ไปที่ให้ไปที่ Windows เมนู Windows นะครับ แล้วก็เลือกที่ Database นะครับ ชี้ไม่ได้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ Database นะครับ พอกดติ๊กถูกตรงนี้ปุ๊บ จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จุดสังเกตของเราก็คือว่าที่แท็บ Database ตรงนี้นะครับ เราจะต้องมันจะมี สี่ หัวข้อนะครับ สี่ หัวข้อเขาบอกว่า to use dynamic data on this page เนี่ย ก็คือ หนึ่ง create a site for this file นะครับ สอง choose a document type สาม set up the site testing server ตรงเนี้ยสามข้อนี้หนึ่ง สอง สาม จะต้องมีติ๊กถูกอยู่ข้างหน้าก่อนนะ ต้องมีติ๊กถูกแบบนี้อยู่ข้างหน้าก่อน ถ้าของใครไม่ครบ มีแค่หนึ่ง มีแค่สอง หรือว่ายังไม่ครบสามอ่ะ ก็ต้องเช็คนะครับ ส่วนใหญ่จะมีหนึ่งกับสอง แล้วก็สามเนี่ยจะยังไม่มีติ๊กถูก ต้องต้องกดที่ testing server นะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูล site name กับ local site folder เนี่ย ให้เรียบร้อย site name ก็คือ my web นะครับ local site folder คือ drive C folder XAMPP htdocs my web ของใครที่เป็น D ก็ก็เป็น D XAMPP htdocs my web ของใครที่เป็น C ก็จะเหมือนตัวอย่างตรงนี้ ต้องให้ติ๊กถูกให้หมดตรงนี้เขียวๆตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเซฟ แล้วก็ถ้ายังไม่ขึ้นติ๊กถูกหน้าเลขสามให้มากดปุ่ม refresh ทีหนึ่ง refresh ตรงนี้นะครับทีสองที refresh ไป จนมันขึ้นติ๊กถูกสามข้อ จึงจะเริ่มสร้างการเชื่อมต่อฐานข้อมูลได้นะครับ ของใครที่ขึ้นสามข้อเหมือนของผมแล้วเนี่ยก็ให้มาที่ปุ่มบวก แล้วก็เลือก MySQL Connection ก็จะได้หน้าต่างนะครับจะได้หน้าต่าง MySQL Connection ขึ้นมา สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือป้อนค่าลงไปนะครับ อย่างแรกก็คือ connection name นะครับ ให้เราตั้งชื่อให้เหมือนกันว่า ConnectDB นะ ConnectDB พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ อันที่สอง MySQL Server ให้เราป้อนว่า localhost พิมพ์ไม่ถูกนะครับ localhost นะครับ username ก็คือ root นะครับ แล้วก็ password ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ <coughs> ป้อนข้อมูลทั้ง สี่ ช่องนี้ลงไป เสร็จแล้วกด select ครับ ระบบจะทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ดึงรายการฐานข้อมูลมาให้เรานะครับ <coughs> นะครับ จะดึงรายการฐานข้อมูลมาให้เรา ฐานข้อมูลที่เราต้องการก็คือฐานข้อมูลที่ชื่อว่า student ที่เราได้สร้างเอาไว้ใช่ไหมครับ เราก็คลิกที่ student แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเค เสร็จแล้วเราอาจจะลอง test ดูฮะ test การเชื่อมต่อโดยการคลิกที่ปุ่ม test ตรงนี้ครับ คลิกที่ปุ่ม test ตรงนี้นะครับ เพื่อทดสอบการเชื่อมต่อ อ่า มันก็จะบอกว่า connection was made successfully ก็คือเชื่อมต่อได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่ข้อมูลถูกเนี่ยก็จะเชื่อมต่อได้นะครับ ก็ username ก็เป็น root นะครับ password ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็เลือก database หรือฐานข้อมูลชื่อว่า student นั่นเองนะครับ ก็ให้กดปุ่มโอเคนะครับ ให้กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วจากหลังจากนั้นนะครับ ก็ <coughs> ลองสังเกตดูตรง database นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง database ตรงนี้จะมีไฟล์ ConnectDB เนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็คือชื่อการเชื่อมต่อที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ ชื่อการเชื่อมต่อที่เราได้สร้างเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเราเข้าไปดูที่ในไซต์ของเรานะครับ ในไซต์ของเราตรงนี้นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ connection เนาะแล้วก็ ConnectDB มาให้นะครับ เราลองไปดูที่ ใน ตัว Windows ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าที่ใน MyWeb ตอนนี้มี มีไฟล์เกิดขึ้น นะครับ สองอัน นะครับ ก็คือ mm server script อันหนึ่งแล้วก็ connection อันหนึ่งนะครับ ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยหลังจากที่เราได้ตั้งค่าไซต์แล้วก็สร้างการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล MySQL นะครับ ถ้าเราเข้าไปใน connection เนี่ยนะครับ จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า connectdb dot php เราลองดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาดู ตัว Dreamweaver มันก็จะ generate code P H P เรานะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน MySQL pconnect ตรงนี้นะครับที่ที่เรียกใช้ค่าตัวแปรต่างๆในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์นี้เราเปิดดูได้นะ แต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรนะครับ เดี๋ยวจะเชื่อมต่อฐานข้อมูลไม่ได้นะครับ เปิดขึ้นมาดูเสร็จแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้เราได้เชื่อมต่อตัว เว็บไซต์นะครับ MyWeb ของเรากับฐานข้อมูล MySQL เนี่ยเชื่อมต่อกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านทางตัว Dreamweaver นั่นเองนะครับ